การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่าเดิน สิบสี่ วินาที วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า และส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรค เสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่าเดินมีตั้งแต่ หก เจ็ด แปด วินาทีไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบ วินาที การเตรียมตัว ผู้ฝึกยืนตรงตามสบาย โดยให้เท้าแยกจากกันเท่ากับความกว้างของสะโพกแต่ละคน มือข้างขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือตำแหน่งใต้ราวนม ประมาณสองนิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น มือข้างซ้ายวางข้างลำตัวตามสบาย การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่าเดิน สิบสี่ วินาที ข้อพึงปฏิบัติ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนฝึก การฝึกหายใจในท่าเดิน เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าในท่าเดิน โดยให้ผู้ฝึกหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ยกเท้าขวาก้าวไปข้างหน้าช้าๆหนึ่งก้าว จนกระทั่งเข่าเหยียดตรงมากที่สุด มือขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น ขณะหายใจเข้าช้าๆ คงค้างท่านี้ไว้ขณะหายใจเข้าช้าๆ เป็นเวลา ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที ขณะที่คงอยู่ในท่านี้ไว้ มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการคงที่ของท้อง ขณะกลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ ยกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ มือขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลง ขณะหายใจออกช้าๆ พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายเดินหนึ่งก้าว เป็นเวลา เจ็ด วินาที และเท้าขวาหนึ่งก้าว เป็นเวลาอีก เจ็ด วินาที รวมเวลาหายใจออก สิบสี่ วินาที หนึ่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าหนึ่งรอบ หลังจากนั้น ก้าวเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาในท่าพัก การหายใจรอบต่อไป สลับเป็นก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า มือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ ประมาณสองนิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น มือขวาวางข้างลำตัวตามสบาย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าช้าๆหนึ่งก้าว จนกระทั่งเข่าเหยียดตรงมากที่สุด มือซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น ขณะหายใจเข้าช้าๆ คงค้างท่านี้ไว้ขณะหายใจเข้าช้าๆ เป็นเวลา ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที คงค้างท่านี้ไว้ขณะกลั้นลมหายใจไว้ มือข้างซ้ายคงวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ ยกนิ้วชี้มือขวามาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ มือขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลงขณะหายใจออกช้าๆ พร้อมกับก้าวเท้าขวาเดินหนึ่งก้าว เป็นเวลา เจ็ด วินาที และเท้าซ้ายหนึ่งก้าว เป็นเวลาอีก เจ็ด วินาที รวมเวลาหายใจออก สิบสี่ วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าอีกหนึ่งรอบ หลังจากนั้น ก้าวเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายในท่าพัก การหายใจรอบที่หนึ่ง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สอง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สี่ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ห้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่หก หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
Camry ใหม่สองจุดห้า Premium ให้คุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดด้วยพลังที่ไร้ขอบเขต
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ให้ทุกการตัดสินใจไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด
เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่เจ็ด
Camry ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่แปด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่เก้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง ส สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเอ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสอง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสี่ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบห้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบหก หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเจ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบแปด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเก้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ยี่สิบ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้ แล้วลากเสียงสระเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อา
อา
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อู
อู
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อี
อี
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ จบการฝึกหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่าเดิน สิบสี่ วินาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังการฝึก